สวัสดีครับผม teacher เจนรงค์นะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการจุดไฟขั้นเทพ นะครับอ่านะครับวิธีการจุดไฟขั้นเทพจุดอย่างไรนะครับ ก่อนที่เราจะมาทำการจุดไฟ นะครับหรือก่อกองไฟเนี่ยนะครับเราต้องรู้นะครับในส่วนขององค์ประกอบนะครับในการติดไฟนะครับมีอยู่สามองค์ประกอบนะครับองค์ประกอบที่หนึ่งนะครับ ก็คืออ่าความร้อนนะครับความร้อนนะครับองค์ประกอบที่สองก็คือ อ่า เชื้อเพลิงนะครับซึ่งเชื้อเพลิงเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสามลักษณะนะครับลักษณะที่หนึ่งนะครับของแข็ง ในรูปแบบของเหลวนะครับแล้วก็รูปแบบของก๊าซนะครับแล้วส่วนที่สามนะครับ มีความร้อนเชื้อเพลิงแล้วก็ต้องมีออกซิเจนนะครับออกซิเจนหรืออากาศนะครับโดยปกติเราจะจุดไฟได้นะครับเราจะต้องมีออกซิเจนประกอบนะครับเป็นองค์ประกอบนะครับ ซึ่งอยู่ประมาณ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสามส่วนนี้นะครับเราจะนำมาประกอบอ จุดไฟ นะครับ นะครับโดยวันนี้นะครับเชอเจนะครับจะ มาสาธิตวิธีการจุดไฟขั้นเทพนะครับอ่าเป็นยังไงนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะก่อไฟนะครับโดยการนำขี้ใต้บ้างยางรถยนต์บ้างนะครับหรือวัสดุเป็นพวกใบไม้แห้งนะครับมาจุดไฟหรือก่อไฟนะครับวันนี้เชอเจมีเทคนิคการติดไฟนะครับขั้นเทพนะครับ อ่ะมาดูนะครับอย่างแรกเลยนะครับความร้อนนะครับมาในรูปแบบของไฟแช็กนะครับไฟแช็กนะครับ นะครับสองนะครับ นี่ อันนี้อะไรเอ่ยเช็ดชู่นะครับเช็ดชู่นะครับก็เป็น วัสดุนะครับเป็น อ่า เรียกอะไรอะเชื้อเพลิงนะครับเชื้อเพลิงนะครับนะครับนี่ นะครับพระเอกของเรานะครับ อ่าน้ำมันเทพ เออ อ่าเฉลยเลยนะครับอันนี้คือน้ำมันพืชนะครับแต่เรานำน้ำมันพืชที่ใช้แล้วนะครับนะครับควรเอาน้ำมันพืชที่ใช้แล้วเนี่ยเพื่อลดการสิ้นเปลืองนะครับนำมาใช้นะครับ แล้วก็นะครับที่สำคัญที่จะขาดเลยไม่ได้นะครับ ถ่านนะครับถ่านนะครับในการก่อไฟครับมาดูวิธีนะครับอ่ะง่ายๆเลยนะครับเรานำนะครับ อ่ากระดาษเช็ดชู่ของเราเนี่ยโดยประมาณนะครับหนึ่งถึงสองแผ่นนะครับอ่าชุบ นะครับชุบลงไปเลยในน้ำมันนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับมือจะเลอะนิดนึงนะครับอ่า ชุบไปเลยนะครับ อ่ะเพื่อความ เพื่อความ เขาเรียกว่าอะไรอะมั่นใจนะครับเอาสักสองแผ่นนะครับ อ่า นี่ครับ เอาพอมัดๆพอนะครับ นำมาวางไว้เลยนะครับนำมาวางไว้บนเตาของเรานะครับที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ อ่ะโดยพยายามจัดนะครับจัดให้เราจุดไฟให้ ถนัดที่สุดนะครับโดยไม่ลวกมือเรานะครับไม่เอาเปลวไฟลวกมือเรานะครับมา เริ่มกันเลยครับ ลมอาจจะแรงนิดนึงนะครับอ่าใช้ไฟจุดไปนะครับ จุดให้ติดนะครับอ่า ติดแล้ว นะครับ เป็นไงครับกระดาษทิชชู่ชุบน้ำมันนะครับน้ำมันพืช นะครับอ่ะ นะครับพอติดแล้วนะครับ ก็ให้ พวกเราเนี่ย นำถ่านนะครับวางไว้โดยรอบ นะครับ ขั้นตอนนี้ มือก็เลอะนิดนึงนะครับ นะครับถ่านวางไว้เลย นะครับ ดูสิว่าจะได้ผลไหม นะครับ อ่า เป็นเทคนิคพิเศษนะครับเป็นเทคนิคพิเศษเลย นะครับ โอเค เทคนิคนะครับวางถ่านนะครับพยายามวางให้เกิด ช่องนะครับช่องลมนะครับเพื่อให้ลมเนี่ยเข้าไปได้นะครับแทรกตัวเข้าไปได้นะครับ อ่ะประมาณนี้ นะครับ นี่เช็ดชู่สองแผ่นนะครับ มือดำ ไม่เป็นไรเราล้างมือได้ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามนะครับว่า เช็ดชู่นะครับเช็ดชู่เนี่ยชุบน้ำมันพืชนะครับที่ใช้แล้วเนี่ยสามารถติดถ่านกองนี้ได้ไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ อ่า
กินหมูกระทะได้เลยนะเนี่ย
ไงครับ ควันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ <laughs> Teacher อาร์ตบอกได้กินแล้วอยากกินหมูกระทะเลย นะครับ อ่ะคาดว่าจะติดนะครับตีเกินหกสิบเปอร์เซ็นต์
ติด อืม
ไปแล้วนะครับที่ไฟลุกนะครับ
ไฟดีมาก
อ่าขั้นเทพไหมครับเป็นยังไงครับขั้นเทพไหม
<laughs> เนี่ย
นะครับถือว่าเป็นเทคนิคนะครับอีกหนึ่งสิ่งนะครับอีกหนึ่งอย่างที่เรา สามารถจุดไฟติดได้ง่ายนะครับ นะบางคนเนี่ยอาจจะมีหลายๆเทคนิคด้วยกันในการติดไฟนะครับแต่วันนี้นะครับเชอเจนำกระดาษทิชชู่นะครับชุบน้ำมันพืชนะครับที่ใช้แล้วนะครับแล้วก็มาก่อไฟนะครับเวลาโดยประมาณเมื่อกี้จับเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับไฟเนี่ยติดแล้วนะครับโดยที่ไฟเนี่ยไม่ดับด้วย นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในการก่อไฟนะครับโดยใช้กระดาษทิชชู่ชุบน้ำมัน นะครับก็ฝากเอาไว้นะครับใครชอบก็ติดตามนะครับติดตามได้นะครับเชื่อเจนะครับ ครับสวัสดีครับ